สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขนแมว และตอนนี้กับพี่เซในเกม Don't Drop The Cake ซึ่งเกมนี้ออกมาแค่โหมดเริ่มต้นนะ ยังไม่มีโหมดแบบเต็มตัวเต็มเกมมานะคะ โดยเกมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดเลือกความยากได้ สาม ระดับ ระดับ Easy นี่ศัตรูของเราจะเดินช้าเอียงหัวนิดนึงศัตรูของเราจะเดินช้าแล้วก็เค้กนี่สั่นนิดนึง ส่วนแบบ normal นะคะศัตรูของเราจะเดินปกติเลย ส่วนเค้กก็สั่นแรงหน่อย แล้วก็แบบ hard นะคะ คือศัตรูเดินเร็ว แล้วเค้กนี่คือสั่นแล้วปรับแผ่นดินไหว แล้วก็ checkpoint เนี่ยไม่มีนะ ไม่มี checkpoint จากประสบการณ์การเล่นเกมของเรามาหลากหลายเกมนะคะ บอกเลยว่า normal อยู่แล้วปะถ้าคุณทำเค้กตดตด <laughs> ถ้าคุณทำเค้กตก คุณคิดอย่าทำเค้กตก Don't drop the cake ลุย อู้อู้เดี๋ยวนะ ขอโทษนะคะ คุณ ขออนุญาต อันนี้มือสองข้างอยู่ตรงนี้ กด เอียงเอง อ่า ค่อยๆถือนะคะ อันนี้คือแบบ normal ทุกคน ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ตรงไป หน้าต่างมีอะไรไหมหนึ่งสองสามปับไม่มี เข้าประตูไปเลยค่ะ กด E เข้าประตู รูปภาพเยอะขึ้นนะ รอบนี้ ตรง เอ๊ะ ตรงทีวี อุ้ย รูปล่วง แล้วตรงนี้มีอะไรไหม ก็ดูปกติดีนะ ฮึบ เอียง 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 เออช่วยไอ้เค้ก อยู่ซื่อๆเด้อ เอ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อเลย ไปกันต่อ วันนี้รูปไม่ร่วงนะ และเลี้ยวไป ชิวๆค่ะ ชิวๆ ยังทำอะไรเราไม่ได้ เออ อุ๊ย อุ๊ย เลยอันนี้ ได้อยู่ อันนี้ถือว่าได้ ทำดี ทำดี โอ๊ย อะ แปะ แปะ โอ้ย มาแบบนี้ ไอ้เค้ก ใจเย็นเค้ก ดูจะไม่ อุ๊ฟ อุ๊ฟ รู้สึกเหมือนโดนตบนะ <laughs> เสียงดังแปะ ถ้าเราคิดเราจะมาโผล่ตอนเริ่มต้นเลเวลนะคะ ของแต่ละตานั้น ถือว่าไม่เลว แปะ แปะ เอ้ย มา มา ทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้โห เล่นแบบเดิมก็ทำอะไรไม่ได้สิ แล้วก็ผ่านอย่างง่ายดาย โอ้โห อันนี้เห็นแล้วท้อ <laughs> ใครสั่งเค้กมาในที่แบบนี้ อยากจะถามจริงๆเลยว่า สามารถย้ายห้องเพื่อรับเค้กได้ไหมคะ ไม่อยาก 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 ค่อยๆเดินไป โอ้จบ คุณลูกค้า <laughs> บอกให้ย้ายห้อง <laughs> ไม่ได้ย้ายร่างนะคะ เออ อีกสามเก้าเองเนี่ย หนึ่ง สอง ฮึบ ไป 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 สาม โอ้ย เรียบร้อย อ่า มา ตรงไปเลยค่ะ อุ๊บ ใครอะ สวัสดีค่ะ ยังไงต่อ หรือว่านี่คือ enemy ที่เขาบอกนะ ล็อกไป โอ้ <laughs> เสียงเหมือนโดนจัดกระดูก อุ๊ย ไอ้ดอกไม้ ไอ้สังเคราะห์แสง เมื่อกี้ตอนเข้ามาในห้องนะคะ เห็นด้วย เห็นด้วยว่า เลี้ยวเลย มีไอ้ปุ่มนี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันคือปุ่มอะไรนะ แต่ว่าถ้ามันมีไว้ให้กด เราก็ควรจะไปกด เออ มีเขย่าประตูด้วย ได้ยินเสียงเดินค่ะ ไปแล้ว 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 เขาไปแล้วนะคะ ข้างหน้าเรามีลูกศรชี้นะ ก่อนจะไปถึงลูกศร มันมีห้องทางขวา ขอแวะหน่อย ล็อกเลย แล้วก็เลี้ยวเข้ามา อู้ นี่ไงมีปุ่มอีกแล้ว หรือว่าเราต้องมากดปุ่มแต่ละห้อง ไม่มีเสียงใครเดินนะคะ ไป นั่นไงลูกศรอยู่ข้างหน้าเอง แล้วก็เลี้ยวขวา ปั๊บ อ่ะ ข้างหน้าตรงไปเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอ้ นี่ไง ชัดเลยว่าเราต้องไปกดปุ่มให้ครบทุกห้องนะ เหมือนจะมีด้วยกันหกห้องนะคะ ไปกันต่อ ขวาร้ายซ้ายดี เพราะฉะนั้นเราต้องไปขวาดิ อ่ะ ขวาร้ายซ้ายดี อะไรวะเนี่ย ทางมัน ทางไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ มีห้องไหม ขอสักห้องหนึ่ง ขอสักห้อง สักห้อง อุ๊ย แต่ก็ดีนะคะที่ว่าแบบ normal มันมี checkpoint ให้ไง เราไม่ต้องไปบ่อย อ่านี่เห็นไหม คือถ้าเราขิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนว่าเรากดไปแล้วก็จะอยู่อย่างนั้นเลย save checkpoint ไว้ให้เลย เพราะฉะนั้น วาย ไปดีกว่า เอาละ อ่า ห้องนี้ยังไม่เคยนะ ล็อกเลยค่ะ แล้วก็มากดปุ่ม อุ๊ย มาด้วย มาได้ยินเสียงเท้าแล้วนะคะ เอ้ย ห้องนี้ยังไม่เคยมา ล็อกไว้ก่อน ดอกไม้นี่จะกินเราไหมคะ ไปละ เรียบร้อย กดปุ่ม ไม่มีเสียงใครเดินนะคะ ไป รอด ซ้ายหรือขวา หวัดดีไอ้หนุ่ม เราต้องไปทางไหนอะ ขาดสองห้องนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เอาละ ไปตามลูกศร เราเปิดประตูไว้ได้ไหมคะ จะได้รู้ว่าห้องไหนเคยมาแล้ว ขออนุญาตไล่เปิด เฮ้ย ห้องนี้ไม่เคยมา เรียบร้อย เจอห้องที่ไม่เคยมาแล้วค่ะ ล็อกก่อน เพื่อความปลอดภัย แล้วอะไรวะเนี่ย ต้นไม้เตะบอล อะชึบ เปิดไป ขาดอีกห้องเดียวเท่านั้น ไม่มีเสียงใครเดินเลยนะ มันเป็นเรื่องดีใช่ไหม เอ๊ะ ว้าย ไป ไป ไปเลย ไปเลยลุง ลุงช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยนิดนึง เลี้ยวเลยค่ะ เลี้ยวเลย อุ้ยอุ้ยเกือบ เกือบมาก เกือบมากเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วแล้ว โอเค โอเค เสียงมันไปทางนี้นะคะ เดินตามมันคือปลอดภัยที่สุดอะ ห้องนี้เคยมาหรือยัง ไม่เสียงเดินมันอยู่ใกล้จัง อุ๊ย อีกอย่างเนาะ ห้องนี้ยังไม่เคยมาค่ะ เอาแล้วเจอแล้ว ล็อกเลย แล้วเราก็จะได้ออกจากที่นี่ ว่าแต่ห้องประชุมนี้ประชุมเรื่องอะไรก่อนเหรอคะ กำลังหาแนวทางสังเคราะห์แสงในบ้านอยู่เหรอคะ หรือว่าอะไรกัน ดูจริงจังมาก มีเสียงเดินไหม โอ๊ย moonwalk moonwalk เข้าห้อง เอาจะปุ้ยเค้กเค้ก อุ้ย ไปยังไปยังไปยัง นี่เสียงเดินอยู่นะคะ ไปละ เออ ปัญหาเลยนะ ทุกคน ทางออกอยู่ตรงไหน เฮ้ย ลูกศร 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 โอ้โห ทางสว่างเลย เร็ว เร็วอีก เร็วอีกได้ไหมอะ เกมนี้มันวิ่งไม่ได้หรอ ผ่านแล้วค่ะ ผ่านแล้ว เปิดครบแล้ว วู้ ไปในที่สุด ลาก่อน ไอ้ธรรมชาติสรรสร้าง ลาก่อน ไอ้สังเคราะห์แสง ดูไม่มีอะไรนะคะ แต่ประตูข้างหน้ากากบาท ทำไมอะ แล้วเราจะ เอ๊ะ ยังไง อุ้ย ถอยเลย ถอยเลยค่ะ ถอย มา มาอีกอันนึง แล้วยังไงอะ แล้วเราจะไปยังไงอะ เดี๋ยวนะ ฮะ เอ๊ะ แปลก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 ๆละ ประตูข้างหลัง ประตูข้างหลังไม่มีกากบาท เฮ้ย เดี๋ยว ประตู ประตู ไปไหน รอด้วยสิ รอก่อนได้ไหม <laughs> ไม่รอกันเลยเหรอ อุ๊ย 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 เฮ้ย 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 ไป ไป ไปเลย ไปเลย ไป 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 อุ๊ย โอ๊ย มันยัง มันยังทุบอยู่อีกเหรอ เฮ้ย มันทุบ มันทุบไม่หยุดเลยว่ะ มันจะทุบเข้ามาในนี้ด้วยปะเนี่ย อ้าว หมดรอบ มีหยอดเหรียญเพิ่มไหมคะ กำลังสนุกเลยค่ะ เข้าลิฟต์ดีกว่า เข้าละ ลาก่อนนะไอ้ทุบ วิ่งปิง อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นสองเหรอ น่าจะเป็นชั้นสองแล้วหรือเปล่า โอ้ น้อง สลามเขียวทุกคน เฮ้ย น่ารัก กินเค้กไหมลูก อืม อ่ะ อุ้ยแต่น้องไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะ กินไม่ได้นะ อันนี้ต้องเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าหนู โทษที อุ้ย น้องไม่พอใจ เอ๊บ ไม่ค่อยดีละ อุ้ย ต้องวิ่งไหม วิ่งเลยปะ อ๋อจบ Don't drop the cake อย่าทำเค้กหล่นนะคะ อันนี้คือบทเกริ่นของเขาที่ให้เรามาเล่นกันฟรีๆบน Steam นะ ใครที่อยากลองเล่นก็จิ้มลิงก์ใน description ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่เซด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย